สาเหตุที่ผู้ชายไม่อยากจะผูกมัด ไม่อยากจะมุ่งมั่นนะคะ คือแบบว่าใช้ชีวิตไปตามยถากรรมกันทั้งคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแล้วก็ผู้ชาย ผู้ชายก็อยู่เฉยๆเรื่อยๆนะคะ จะเป็นทางการก็ไม่เป็นทางการสักทีนะคะ ต่างคนก็ต่างเรื่อยๆกันทั้งคู่นะคะ นั่นเป็นเพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ปล่อยให้ชีวิตมันเป็นไปตามยถากรรม หมายถึงว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ทำให้ชีวิตตัวเองมีความท้าทายมีความน่าตื่นเต้นหรือเปล่า ผู้ชายไม่มุ่งมั่นและไม่ผูกมัดเนี่ยสาเหตุมันมาจากสาเหตุของผู้หญิงด้วยไม่ใช่แค่ผู้ชายอย่างเดียวนะคะ หมายความว่า เวลาที่คุณอยากจะมีความสุขกับคนที่คุณรักนะคะ ชีวิตคู่ของคุณนะคุณจะต้องรู้จักการ balance การ balance ชีวิตนะคะการ balance ความสุขของกันและกันนะคะคืออะไรคือคุณจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ต้องหาความท้าทายให้ตัวเอง หาความตื่นเต้นให้ตัวเอง โดยเฉพาะผู้ชายที่ยังไม่อยากจะมุ่งมั่นกับผู้หญิงนะคะ เพราะเขาไม่รู้ว่าคุณมีความต้องการนี้หรือเปล่า เพราะคุณปล่อยเวลาให้มันล่วงเลยมาแบบไม่เป็นทางการอย่างเงี้ย เกินระยะเวลาและเกินขอบเขตที่มันควรจะเป็นไง คือบางทีการที่เรากำหนดเวลาให้กับตัวเองกำหนดขอบเขตให้กับตัวเอง ว่าเวลาที่ควรจะเป็นทางการเนี่ยมันควรจะเมื่อไหร่นะคะ บางคนยิ่งเผลอนะคะ ปล่อยให้มีความสัมพันธ์ทางกายเร็วเกินไป ผู้ชายเขาก็ยิ่งไม่รู้ค่ะ ผู้ชายเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะต้องมุ่งมั่นหรือผูกมัดอะไรคุณมากมายแล้ว นะคะ เพราะว่ายังไงคุณก็ต้องอยู่กับเขานึกออกไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะให้ผู้ชายมุ่งมั่นและผูกมัดเนี่ย เราก็ควรจะกระตุ้นนะคะกระตุ้นทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเขา ไม่ใช่ว่า 3 ปีแล้วคือไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่านี้เลยนะคะ คุณจะต้องสร้างความท้าทายใหม่ให้กับตัวเองตลอดเวลา ถ้าหาสิ่งที่มันตื่นเต้นให้กับตัวเองตลอดเวลานะคะนั่นหมายความว่าผู้หญิงคนนั้นมี passion ให้กับชีวิต มีภารกิจชีวิตที่จะต้องทำไม่ใช่คุณไปทำงานตอกบัตรเสร็จแล้วก็กลับบ้านมาดูซีรีส์เกาหลีทำกับข้าวกินแล้วก็นอน ซึ่งมันเป็นชีวิตแบบที่ เหมือนคนไม่มีชีวิตอะ เหมือนคุณใช้ชีวิตรอวันที่คุณจะเกษียณรอวันที่คุณจะ ไม่ต้องไปทำงานแบบนี้แล้วอะคือ คนเรานะคะเราเกิดมาเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างให้เราทำนะ คุณลองทำอะไรที่มันท้าทาย ลองค้นหา passion ตัวเองที่อยากจะทำมาทั้งชีวิตอะค่ะ ลองดูภารกิจของตัวเองว่าตัวเองอยากทำอะไรในชีวิตทั้งชีวิตของคุณนะคะ ลองตื่นขึ้นมาแล้วก็ลองทำอะไรใหม่ๆ ลองหาสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นนะคะ อย่างการออกกำลังกาย ลองดูค่ะ สิ่งมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันทำให้ ความท้าทายใหม่ของตัวเองเนี่ยมันไปกระตุ้นนะคะ ผู้ชายนะคะที่ เขายังมีความรู้สึกแบบเฉยๆรู้สึกแบบไม่มุ่งมั่นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผู้ชายเองก็ถูกกระตุ้นจากคุณนะคะแล้วเขาเองเขาก็มีความท้าทายใหม่ว่าเขาจะต้องพิสูจน์อะไรบางอย่าง เพื่อที่อยากจะได้ผู้หญิงคนนี้มาอยากจะได้ผู้หญิงคนนี้มาครอบครองอย่างแท้จริง คือเรื่องของการแต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวแบบมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการมีสัมพันธ์ทางกายเร็วเกินไปนะคะจะทำให้ผู้ชายเนี่ยไม่อยากจะ รู้สึกว่าจะต้องไล่ล่าเพื่อมุ่งมั่นและผูกมัดผู้หญิงนึกออกไหมเพราะฉะนั้น ลองนะคะลองปรับเปลี่ยนตัวเองอย่าปล่อยให้เวลาที่มันไม่เป็นทางการแบบนี้ค่ะยืดยาวเกินไปต้องกำหนดขอบเขตให้กับตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะกำหนดเวลาวางแผนชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณปล่อยเวลาไปอย่างนี้ค่ะมันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจน บางทีผู้ชายอาจจะไปเจอสิ่งที่น่าท้าทายใหม่ ลองอยากจะพิสูจน์ตัวเองใหม่กับใครโดยที่คุณเสียเวลาตรงนี้ไปเปล่าๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องชัดเจนกับตัวเองกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนกับตัวเองนะคะว่าเมื่อไหร่เวลาไหนที่มันควรจะเป็นทางการได้แล้วนะคะแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องหาความท้าทายน่าตื่นเต้นให้กับตัวเองนะคะแล้วผู้ชายเขาก็อยากจะพิสูจน์แล้วก็ไล่ล่าแล้วก็อยากจะผูกมัดมุ่งมั่นคุณนะคะคุณปล่อยเวลาแบบในทุกวันทุกวันมันเหมือนกันคุณปล่อยพลังงานไปแบบเฉยๆเรื่อยๆปล่อยไปแบบนี้ทุกวันทุกวันนะคะผู้ที่เขาได้รับพลังงานนั้นน่ะคือคนของคุณน่ะแฟนของคุณน่ะเขาก็ได้รับพลังงานนี้เขาคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่โอเคแล้วสิ่งที่คุณชอบแล้วเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องมุ่งมั่นหรือก็ผูกมัดอะไรเขาคิดว่าคุณน่ะมีความรู้สึกดีกับสิ่งนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนตัวเองใหม่เนาะ อันนี้คือไม่ได้มาต่อว่าหรือว่ามาเพื่อต่อว่าผู้หญิงที่ ยังไม่สำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ครูอยากจะให้ทุกคนนะออกมาพัฒนาตัวเองนะคะออกมาเห็นคุณค่าในตัวเองให้มากขึ้นนะคะลองหาอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเองมีความสุขที่เป็นความสุขจริงๆนะคะลองหา passion แล้วก็ภารกิจของตัวเองที่อยากจะทำให้ คุณได้ ประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานและก็ความสุขในชีวิตสิ่งที่ตัวเองอยากทำมาตลอดชีวิตที่ผ่านมารวมถึงคู่ของคุณนะคะคุณอยากได้คู่แบบไหนคุณอยากมีผู้ชายแบบไหนเข้ามาในชีวิตคุณสามารถทำได้แล้วก็เป็นได้นะคะโดยการเปลี่ยนที่ตัวเองก่อนนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีในสิ่งที่คุณยังไม่เคยได้โชคดีนะคะเป็นที่รักนะคะของผู้คนรอบข้างเนาะคลิปนี้ครูลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ